อืมสบายดีพี่น้องสบายดีสีเทียงแพง กันเบิดสุขสุขคนสมองสุบอนสบายดี ยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเนาะ พากันซอย กันเริ่ม ย่ออาหารนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งพี่น้องเนาะว่าเที่ยงบ่ทันฮอดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าฝนสิมาแล้วก็ลึงครึ่งข้างก็ลึงข้างอยู่ ก็เลยเฝ้า ย่อให้แล้วพี่น้องเนาะจังได๋ฝนมาสิยากเด้นี่ ยาวยาวยาวพี่น้องเอ้ย เอาดาวก็มาพี่น้องเอ้ยซอยกัน คนละไม้ละมือพี่น้องข้างหน้า อืม อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย
สันแข้งย้ายหรือบ่
เนาะเบาดาวเอามาให้ทงบักใหญ่เลยบาทนี่ เอาเบิ้งพี่น้องเอ้ย ฮะอีร้อย อืม โอ้สาวจอย ฮะซอยกันพี่น้องเอ้ยดิ คนละไม้ละมือ เด้อ
คนละวน
อืมป้าทำสิปวดแขนนะเนาะ ซอยกันเนาะป้าเนาะปวดแขนกระสุ อืม ไปก็ป้า
สากใหญ่โคกก็ใหญ่
แล้วจังเหมาะกันเด้ สิไปโคกใหญ่สากน้อยอ้อมัน มันบ่สมกันเด้
ยังยังคนกับโบราณมาได้แล้วเนาะ
แม่นคนบ่ได้บ่ได้ เอาสลมุนวุ่นวาย
ตอนนี้รู้สึกสารวายมากค่ะ
เอาโอเคพี่น้องเนาะสิไปหาย่อเขาเอาน้ำซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยจังสิอัปเดตให้เบิ่งเป็นระยะเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าโถพี่น้องเอ้ย ฮักก็เบาบาง ย่อเขาย่อน้ำซอยเพิ่นมึงได้พี่น้องเอ้ยสุดละมุนอุคลุกกันอยู่ อ๋อคือสิทั่วถึงกันแน่เลยแล้วพี่น้องเนาะข้างหน้า ย่อไปสองรอบสามรอบอยู่อันห่มคามหัน แฟนสโนพี่น้องเลย ได้ร้อยทั่วกันอยู่บ่ พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ เพิ่น รับประทานอาหารพี่น้องเลย กินข้าวกินน้ำ ปลาตัวเหงื่อเต็มเลย อืม แขกเพิ่นกินอาหารทางนี้พี่น้องเนาะ โอ้คนหลายสมควรอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อืม ทางคน โอ้น้องกฐินสิบวชหนาไฟน้ำแม่ใหญ่ มีหรือว่าแม่ใหญ่เหมือนพี่น้องเนาะ คือสิเบาบางแน่แล้วละบาดเนี่ยแผนกแม่ครัว ใช้บาดาว ทีมครัวเขากินแล้ว ทีมเสิร์ฟเนี่ย
มาแม่ระเบาจะกินแล้ว
ยังแล้ว
มากินพี่ก็ได้มั้ง
ไปไป จัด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  แต่งไงทีมมัน ผู้เสิร์ฟได้บัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ทีมเสิร์ฟสิกินได้บัดเนี่ย ตำมะฮุ่งสแคทวะ โดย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  บ่ยากบ่ยาก
ไอ้นี่มันหิวมา
จักเพิ่นมาแต่ใช้อันนี้นะ
กินน้ำเมีย อืมไปกินอยู่ได้กับบอกไปเมียมากินอยู่นี่ละโง่มากแต่กี้อย่างไปพ่อแห้ง
อืม เดี๋ยวขอ กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเนาะ
ไก่
จักมีหยังแหน่บ่เนี่ย
อย่าง
โอ้ทางเปล่าพี่น้องเอ้ยเนาะนุ่งเครื่องแล้วทั้งนั้น ฝนสิมาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ยันฝนมายันฝนมา
เดระบ่าวมานั่งยืนทางนี้ก็ได้
ฮะอยู่ทั้งพี่เอา เด้อ ลุงแดงกินข้าว มาพี่น้องมา ทั้งกินทั้งถ่ายคลิปแล้วเนาะ เอาแบบนี้รถพี่น้องเลยแซ่บบ่บ่ดาว
แซ่บแซ่บ ทีมเสือวิวเลย
<laughs> ทีมเสิร์ฟหิวแล้ว เอาขอเติมพลังกันพี่น้องเอ้ยทีมเสิร์ฟ
เอาก็เอาเนาะ
ฮ้อนอะไรเลย อืม แขกคนรับประทานอาหาร อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย พากันเก็บแล้วบัดนี้เนี่ย อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยกันเสิร์ฟ ซอยกันกินแล้วก็ซอยกันเก็บแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ซอยกันคนละไม้ละมือเสียงยังบลุงมุงปังทั้งนั้น เก็บบ่บดาบัดนี้
เก็บเก็บ
อ๋อข้างในผมพี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บเมียนยังแล้วก็จ้อย พระเพิ่นขึ้นมา เพิ่นลงบวชลงหยังเนาะทีมลงบวชก็ได้พี่น้องเอ้ย อีกคราวหนึงเพิ่นก็ สิเคลื่อนนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ประมาณบ่ายโมงพี่น้องเนาะประมาณบ่ายโมง เพิ่นคือสิได้เคลื่อน ศพลง ปราสาทพี่น้องเอ้ย เพราะว่าย่านฝน ฝนก็ สิมาแล้วพี่น้องเอ้ยฟ้าห้องบึ้มบึ้มบั่มเลยโอ้ยฝน สิว่าได้ได้ อืมเบาดาวมาแล้วทางนั้น โอ้ยปลาลัดก็ได้พี่น้องเอ้ย มาก็ซอยกันได้พี่น้องเอ้ยปลาลัดก็ได้ <laughs> โอ้ย มาก็ซอยกันพี่น้องเอ้ย อืม นี่พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเนาะมันบ่ซอยกัน จักสิจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะมันพี่น้องบ่ซอยกันบ่มีผู้ซอยเด้พี่น้องเอ้ย อ๋อเพิ่นน่าสิเก็บแล้วแล้วพี่น้องทางนี้เนาะ เบิดบ่ประทาทางนั้น ยังแต่โซนทางนี้พี่น้องเอ้ยบ่หลายปานใด ฮ่าเถอะฮ้อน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 พี่น้องฮ้อน ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง เออสบายดีสบายดี เด้อหน้าตาเด้อ ช่วยกันพี่น้องเอ้ย คนละไม้ละมือ ไป ยังแต่โซนทั้งนี้บ่ดาววะเนี่ย
พระเจ้าทันยาว
โดย แป๊บนึง เพิ่นสิไปบวชพี่น้องไว้ทางนี้ พอน้องดีแท้ โดยสบายดีพอดีแท้ ช่วยกันเนาะบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เกียม ห่างหากาเกียมเลยได้พี่น้องเอ้ยใกล้สิได้เวลาแล้ว ผู้คนสิลงบวชก็สิไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ขาวกับเณร บวชหน้าไฟ จูงแม่ใหญ่หมีหรือว่าแม่ใหญ่เหมือนขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ครั้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ วาระสุดท้ายของคนเฮาพี่น้องเอ้ยหมูมีหยังหลาย ต่อให้สิร่ำสิรวยล้นฟ้า มีเฮือนหลังใหญ่ มีรถหรู หรือว่ามีซ้ำบ่มีรถขี่หรือว่ามีแต่กระต๊อบ ก็สุดท้ายก็ไปบ่อนเดียวกันเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะฉะนั้น ตอนเฮายังมีชีวิตอยู่ก็ซอยกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็ได้เนาะทำมันทำความดี มันทำบุญ มีหยังก็ซอยเหลือเกื้อกูลเอื้อยน้องกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นสิย้ายไปไสเด้พี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้เวลาแล้วล่ะพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เด็กเคยแหล่ทั้งนี้ อ่ะบายดี
ไปแล้วบ่
เคลื่อนไปทางใดเด้ ย่อกองบุญพี่น้องเอ้ยเคลื่อนออกมาทางทางออกบ่จัก กองบุญกองบังเพิ่นเอิ้นพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ สิโหลดคลิป พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าได้ฝนมายันโหลดคลิปบ่ได้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี